มาดูความแตกต่างระหว่าง ลูกสูบ pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ pcx หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ อย่างที่เรารู้กันนะครับ ความแตกต่างก็คือ สอง วาล์วกับ สี่ วาล์วแล้วก็ ขนาดเริ่มต้น standard ก็คือ ตรงนี้ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเป็น ห้าสิบเจ็ดจุดสาม ส่วน หนึ่งร้อยหกสิบ จะเป็น หกสิบ มิล standard แต่ ตัวที่ผมถืออยู่จะเป็นไซส์ oversize ก็คือสามไซส์สามร้อย ตัวนี้จะเป็น หกสิบสาม มิล นะครับ แต่ถ้าเป็น standard คือ หกสิบ มิลนะ pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ standard คือ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม pcx ตัวใหม่นะ ตัวใหม่ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวแรกจะ ห้าสิบแปด มิล ให้ดูหัวลูกแล้วกัน หัวลูกเนี่ย จุดที่ จุดที่ต่ำที่สุดตรงเนี้ย ของร้อยของร้อยห้าสิบกับจุดที่สูงที่สุดของร้อยหกสิบเนี่ยจะห่างกันสองมิล จะห่างกันสองมิล อันนี้คือวัดแนวระนาบ ก็คือถ้าจิ้มดูเนี่ยเวเนียจิ้มดูแทงดูเนี่ย แบบเนี้ย จะได้ความ จะได้ระยะสองมิลอ่าก็คือตรงนี้